New Normal คืออะไร ถ้าเราแปลตรงตัวตามหลักภาษาอังกฤษเลยนะครับว่ามันจะแปลว่าปกติใหม่ นั่นก็คือหมายความว่า วิถีชีวิตเนี่ยจะเปลี่ยนไปในรูปแบบใหม่โดยที่คุณไม่รู้ตัวนั่นเอง จากมุมมองผู้บริโภคในหลายๆคนเนี่ยรวมทั้งผมด้วยนะครับ เมื่อก่อนหิวเหรอทำยังไง คิดอะไรไม่ออก ไปห้างสิครับ ร้านหน้าปากซอยสิครับ ร้านสะดวกซื้อสิครับ โอ้โห พี่น้องครับ เยอะแยะไปหมด ขอแค่คุณออกจากบ้าน แต่ตอนนี้เป็นยังไง ออกจากบ้านไม่ได้ work from home ทุกนี้มันเปลี่ยนไป New Normal การซื้อซื้ออาหารออนไลน์เป็นบ้างไม่เป็นบ้างเหมือนแต่ก่อน อาจไม่ใช่ทางแล้วนะครับ เมื่อสถานการณ์มันยืดเยื้อออกไปออกไปออกไป มันทำให้มนุษย์เนี่ยถูกบีบ ที่จะต้องเข้าหาเทคโนโลยีตลอดเวลา ผู้ใหญ่หลายๆคนหันหน้าเข้าสู่การสั่งอาหารออนไลน์ จากแต่ก่อนที่เริ่มสั่งไม่เป็น ตอนนี้เริ่มสั่งเป็นกันหมดแล้วนะครับ จริงๆแล้วอาจจะทำให้ รู้ข้อดีหลาย ๆ อย่างของโควิด สิบเก้า ก็คือทำให้มนุษย์เริ่มเข้าหาเทคโนโลยีทำให้รู้ว่าการสั่งอาหารออนไลน์เป็นสิ่งที่สะดวก เป็นสิ่งที่ง่าย เป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ไม่ยาก พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย ถ้าเกิดสถานการณ์กลับมาสู่สภาวะปกติแล้ว พี่ป้านาอาญาติพี่น้องผู้ใหญ่หลาย ๆ คนกลับไปเดินตลาดเหมือนเดิม กลับไปเที่ยวห้างเหมือนเดิม แต่ก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับว่า หลาย ๆ คนจะกลับไปซื้อของที่ตลาดเหมือนเดิม เพราะตอนนี้โลกเริ่มหันหน้าเข้าสู่เทคโนโลยี ไปอีกขั้นแล้ว วิถีชีวิตแบบ New Normal ทำให้การจับจ่ายใช้สอยซื้ออาหารเครื่องดื่มเปลี่ยนไป สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำท่านผู้ประกอบการทางธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม นั่นก็คือ ท่านต้องเริ่มปรับตัวในยุคของ New Normal เริ่มเข้าหาเทคโนโลยีมากขึ้น ศึกษาการเปลี่ยนแปลง ดูแนวโน้มของผู้บริโภคให้มากขึ้น ท่านจะทำแบบออฟไลน์เหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เพราะตอนนี้ออนไลน์จะเริ่มเข้าสู่ การแทนที่ ออฟไลน์มากขึ้นทุกวันทุกวัน ผมแนะนำผู้ประกอบการรายย่อยไปแล้ว และนี่คือกลยุทธ์ไม้ตายที่ผมอยากจะนำเสนอ ให้กับภาครัฐ ทุกวันนี้เรามีในประเทศไทยเรามี ไรเดอร์แมน มี Delivery มากมาย ไม่ว่าจะเป็นค่ายสีเขียว ค่ายสีชมพู ค่ายสีฟ้า หลาย ๆ ที่เป็นแพลตฟอร์มจากต่างประเทศ ซึ่ง ประเทศเรามีการเก็บภาษี แต่ว่า แอปพลิเคชันเหล่านี้เก็บ ภาษีผ่านทางผู้บริโภค และร้านค้าผู้ประกอบการ ซึ่งเก็บรา ซึ่งเก็บรายได้ส่วนเกินค่อนข้างสูง ผมอยากจะแนะนำให้ภาครัฐ ให้ความช่วยเหลือ สร้างแอปขึ้นมาเป็นแพลตฟอร์มของประเทศไทยเอง เพื่อให้ผู้ประกอบการเข้ามาใช้พื้นที่ในแอปของทางราชการ และเราก็จะมีการเปิดรับสมัครไรเดอร์ของแอปเราเอง เพื่อเพิ่มฐานของไรเดอร์ให้ครอบคลุมทั่วประเทศ แล้วเราแล้วเราก็จะเก็บ ภาษีน้อยลง เขาเก็บ สามสิบ เราเก็บแค่ สิบห้า เก็บแค่ สิบ เพื่อเป็นการกระจายรายได้ เพิ่มฐานะ และก็เพิ่มโอกาสให้กับผู้ประกอบการ วันนี้ผมขอเสนอแอป จี เอส บี Rider ครับ ซึ่งจะเป็นแอปของผู้ประกอบการคนไทย ร้านค้าที่อยู่ในประเทศไทย และก็เป็นแอปสำหรับ คนไทยและชาวต่างชาติที่มาเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งจะมีการเก็บภาษีส่วนเกิน น้อยกว่าแพลตฟอร์มจากต่างประเทศ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากพิษเศรษฐกิจจากยุคโควิด สิบเก้า และเราจะก้าวต่อไปในยุค New Normal ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมคุณและสวัสดีครับ